สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ Batman นะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนัง The Batman ฉบับ Vampire Twilight เนี่ยคือกำลังจะ เข้าฉายแล้ว นะครับแล้วก็ดูเป็นการตีความ Batman อีกฉบับหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย วันนี้ครับเลยอยากจะมาแชร์ว่า แล้ว Batman รุ่นพี่ล่ะฉบับก่อนหน้าในแต่ละฉบับเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นคลิปเนี้ยจะขอนำเสนอเฉพาะตัว Batman นะ จะไม่ได้พูดถึงเนื้อเรื่องตัวร้ายหรือประเด็นอื่นๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะผิดวัตถุประสงค์จากคลิปที่ตั้งใจจะนำเสนอนะครับ แล้วก็ผมจะขอเริ่ม พูดถึงฉบับ ปี 1989 เป็นฉบับแรกแล้วกันซึ่งจะไม่พูดถึงฉบับปี 1966 นะครับเพราะว่าฉบับนั้นเนี่ย เอาจริงๆไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะมันค่อนข้างเก่าแล้วก็ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกัน นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย สำหรับ Batman ฉบับแรกนะครับ ก็จะเป็น Batman 2 เรื่องชื่อว่า Batman และ Batman Return ซึ่งทั้ง2ภาคเนี้ยเป็นของผู้กำกับทิมเบอร์ตันนะครับและได้ไมเคิลคีตันเนี่ยมารับบทเป็นบรูซเวนและ Batman ซึ่งฉบับนี้เนี่ยเอาจริงเป็นฉบับที่น่าเกรงขามมากที่สุดเลยสำหรับผมนะครับด้วยบุคลิกของ Batman เนี่ย จะดูนิ่งๆสุขุม ดูหน้าดุๆหน่อยหน้าเกรงขาม เป็นลุคที่แบบเหล่าร้ายเห็นแล้วว่าต้องกลัวต้องยำเกรงจริงๆในดีไซน์ของชุดเนี่ยก็เป็นภาคแรกที่ตีความชุด Batman เป็นสีดำทั้งตัวเลยเพราะว่าถ้าเราเคยดูในฉบับการ์ตูนมาก่อนเนี่ยก็จะเห็นว่าสีดำเนี่ยมันเป็นเฉพาะผ้าคลุมนะครับส่วนตัวชุด กางเกงเนี่ยจะเป็นสีเทาแล้วก็กางเกง ในใส่ไว้ข้างนอกเหมือนซูเปอร์แมนเลยแต่เป็นกางเกงในสีดำนะครับซึ่งมันก็คงจะดูตลกๆถ้าในชีวิตจริงเนี่ยเรามีซูเปอร์ฮีโร่ที่ ใส่กางเกงในไว้ข้างนอกนะครับเหมือนซูเปอร์แมนเลยเอาจริงมันประหลาดมันเพี้ยน นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันถูกนำเสนอในฉบับคนแสดงเนี่ยก็ต้องมีการปรับดีไซน์ให้มันดู สมจริงให้มันดูใช้งานได้จริงหน่อยนะครับไม่ใช่จะลอก ของการ์ตูนมา 100% เนี่ยมันก็จะดูเป็นการ์ตูนไป นะครับซึ่งจากการปรับชุดให้เป็นสีดำทั้งชุดก็ยังทำให้ภาพรวมของชุด Batman เนี่ยเพิ่มลุคให้ดูน่ากลัวขึ้นน่าเกรงขามขึ้นและการดีไซน์ชุดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะชุดเกราะไม่ใช่ชุดผ้าเหมือนในการ์ตูนนะครับคือเป็นชุดเกราะที่ใส่ลวดลายกล้ามท้องให้ดูแบบเป็น บุคคลกำยำมีพละกำลังนะครับผ้าคลุมก็ตกแต่งดีลวดลายผ้าคลุมเนี่ยจะครอบคลุมมาถึงตัว สัญลักษณ์บนหน้าอกแล้วก็รอบๆผ้าคลุมในช่วงบนเนี่ยก็จะเป็นลายค้างคาวลงไปถึงข้างล่างชุดที่สวยดีนะครับดูเท่แล้วก็บุคลิกของทั้ง Batman และบรูซเวนเนี่ยฉบับเนี้ยค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนคือบรูซเวนฉบับเนี้ยก็ดูจะเป็นคนชิลๆนะที่อาศัยดียิ้มง่ายดูเป็นคนเข้ากับคนง่ายอะไรอย่างนี้ใครจะไปรู้ว่าหน้าอย่างนี้ลุคอย่างเงี้ยมันจะเป็น Batman มาดูพอเวลาเขาใส่ชุด Batman เนี่ยโอ้ดูเขาทำหน้าทะมึนทึงดุดันดูปากเปิกแบบ โอ้มันดูเป็นคนละคนเลยเป็นการแยก character ที่ชัดเจนดีส่วนเสน่ห์ของ Batman ในฉบับนี้เนี่ยเอาจริงมีให้พูดถึงเยอะนะฮะอย่างเช่นปากของไมเคิลคีตันเนี่ยคือเขาทำปากแบบดูแล้วมันเท่มันดูเข้ากับหน้ากากดีนะฮะแล้วก็เรื่องชุดที่ได้พูดไปแล้วอีกทั้งจุดเด่นของเรื่องนี้เลยนะครับคือ ผู้กำกับทิมเบอร์ตันเนี่ยเขานำเสนอความเป็น Batman ได้เจ๋งมากๆเจ๋งตรงไหนคือเจ๋งตรงที่เขาเล่นกับความมืดซึ่งเป็น character ของ Batman อยู่แล้วที่แบบ อาศัยความมืดในการซ่อนตัวในการปรากฏตัวในการข่มขวัญเหล่าร้ายอย่างเงี้ยครับ ดูอย่างฉากเนี้ยครับเขาผู้กำกับทิมเบอร์ตันเนี่ยเขาพยายามที่จะทำให้ Batman เนี่ยคือกลืนอยู่ในความมืดแล้วก็ฉายแสงแค่ในส่วนของดวงตาทั้งสองข้างซึ่งมันทำให้ตัวละคร Batman เนี่ยโอ้มันยิ่งดูเท่ดูขลังดูลึกลับลุคเขาทำมาดีฮะคือน่าสนใจแล้วก็ที่ผมแปลกใจคือไอ้ลุคแบบเนี้ยมีแค่ฉบับของทิมเบอร์ตันด้วยนะคือฉบับหลังจากเนี้ยผมยังไม่เคยเห็นเล่นแบบนี้มาก่อนซึ่งผมว่ามันเป็นการนำเสนอ character Batman ที่ดีมากๆเลยแต่ไม่มีใครเอาไปทำตามถ้าพูดถึงเรื่องเอาไปทำตามเนี่ยเป็นแบบอย่างให้กับฉบับต่อๆไปหลายอย่างด้วยอย่างเช่นเสียงของ Batman ที่ตอนเป็นบรูซเวนก็จะเสียงปกติแหละแต่พอเป็น Batman ก็ จะแนวทำเสียงโทนต่ำหน่อย
I want you to tell all your friends about me. I'm Batman.
แต่ว่าโทนต่ำของ Batman ฉบับเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่ำเหมือนฉบับหลังๆที่โอ้ค่อนข้างเน้นต่ำมากๆอย่างฉบับคริสโตเฟอร์โนแลนกับฉบับเบนเอฟเฟล็กเนี่ยอันนั้นโอ้โหอันนั้นคือไปต่ำแบบโคตรต่ำเลย
ยาที่เหลือถูกส่งไปที่ไหน
ไม่ใช่ละยอกยอกตอนนี้
Where were the other drugs going?
นะคนละอารมณ์อ่ะต่อไปของพี่เบน
I understand.
ซึ่งการทำเสียงต่ำเนี้ยก็ดูเป็นการเสริม character แล้วก็เป็นการปกปิดตัวตนไปในตัว เรื่องของหน้ากากเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นว่า รอบๆวงกลมโบๆตรงดวงตาของหน้ากากเนี่ยเขาจะทา makeup สีดำรอบตาไว้นะฮะ ซึ่งในหนังฉบับทิมเบอร์ตันเนี่ยมันจะมีบางฉากที่เขาหลุดนะฮะไม่ได้ makeup สีดำไว้ก็คือตามฉากพวกเนี้ยก็คือจะเห็นว่าพอไม่มี makeup เนี่ยมันจะดูแปลกไปเลยด้านการดีไซน์ชุดก็คือตั้งแต่ฉบับทิมเบอร์ตันเป็นต้นไปเนี่ยทุกฉบับเลยเป็นสีดำตั้งแต่เขาที่สูงที่สุดยันรองเท้าคือเป็นสีดำทั้งตัวเลยนะครับยกเว้นฉบับเบนเอฟเฟล็กฉบับเดียวที่เลือกที่จะเหมือนใน comic คือเป็นชุดสีเทาแต่ก็เป็นชุดหนังพิเศษนะที่ค่อนข้างกันกระสุนได้กันอะไรได้เหมือนกันแต่ละเวอร์ชั่นก็อาจจะถึงแม้จะเป็นชุดดำบ้างชุดน้ำเงินบ้างแต่ก็จะมีการปรับ texture ปรับลวดลายของชุดเกราะให้มันดูแตกต่างกันออกไป แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นต้นแบบคือเรื่องความแฟนตาซีของ Batman ก็คือความแฟนตาซีของ Batman ในความหมายของผมเนี่ยก็คือว่าคือ Batman เนี่ยชอบหายตัวได้ชอบ warp ได้ว่าเฮ้ยเดินหันเดิมคุยกันอยู่เงี้ยหันมาหันออกไปแล้วหันกลับมาอีกทีเอาแม่งหายไปอีกแล้วซึ่งมันเป็นความแฟนซีที่เป็นเสน่ห์ของ Batman จริงๆนะถึงแม้ว่าบางฉากมันจะดูไม่สมเหตุสมผลนะซึ่งฉบับหลังๆเนี่ยแม้กระทั่งฉบับของคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยก็ยังเอาจุดนี้ไปใช้อยู่ก็จะประมาณนี้สำหรับฉบับของทิมเบอร์ตันแต่เรื่องที่ผมติดใจฉบับนี้จริงๆนะก็คือเรื่องที่เขาจัดให้ตัว Batman มันกลืนในความมืดแล้วก็มีแสงสว่างส่องแค่ที่ตาเนี่ยมันลุคนี้มันโดนผมจริงนะคือ โอ้มันทำให้ Batman มันเท่มากจริงๆแต่ก็ไม่เข้าใจทำไมไม่มีใครเอาแบบนี้ไปทำต่อมันดูเสริม character Batman ให้ดูยิ่งดูลึกลับมากขึ้น แล้วมาที่ฉบับต่อมาครับก็คือฉบับของโจเอลชูมัเกอร์ ใน Batman Forever แล้วก็ Batman and Robin ซึ่ง2ภาคเนี้ยมีการเปลี่ยนตัว Batman เกิดขึ้น ก็คือมีคนมารับบท Batman คนใหม่ถึง2คนนั่นก็คือวอลคิมเมอร์ในภาค Batman Forever แล้วก็จอชคลูนีในภาค Batman and Robin ขอพูดถึงเรื่อง Mood and Tone ของหนังก่อนแล้วกันนะเรียกว่าล้างความมืดความ dark เนี่ยออกไปเลยหนังเด็กดูเลยก็ว่าได้ความขลังของ Batman เนี่ยคือหายไปโดยสิ้นเชิงผมรู้สึกว่า Batman ฉบับเนี้ยมันเหมือนเป็นแค่ซูเปอร์ฮีโร่ออกมาปราบเหล่าร้ายโดยที่ไม่มีความน่ากลัวไม่มีความน่าเกรงขามไม่มี character อะไรเลยที่รู้สึกว่าเฮ้ย Batman คือคนที่เหล่าร้ายต้องกลัวคือเหมือนมันเป็นฉบับหนังฉบับที่ เหมือนอารมณ์ดีอ่ะขนาดตัวร้ายยังอารมณ์ดียังมีอารมณ์ขันเลย นะครับแล้วก็มันทำให้ mood tone ของหนังเนี่ยมันดูเบามากๆก็คือเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นอุปกรณ์ไฮเทคนะฮะการแต่งกายสีสันต่างๆคือมันดูเบาขึ้นเยอะมากๆหนังก็คอนเซปต์เหมือนการ์ตูนอะคือตัวร้ายก็โผล่มาครองหนังทั้งเรื่องก่อนที่สุดท้ายพระเอกจะกลับมาชนะแบบธรรมะชนะอาธรรมคือก็เข้าใจนะว่าหนังทุกเรื่องก็เป็นแบบนี้ก็จริงแต่ว่าเรื่องนี้อารมณ์มันจะเหมือนเราดูหนังการ์ตูนอยู่ไม่ได้มีพล็อตเรื่องที่เข้มข้นน่าติดตามหรือตัวละครมี character ที่น่าจดจำหรือทำอะไรบางอย่างที่ทำให้หนังสนุก Batman ก็ดูหื่นแบบออกนอกหน้าด้วยดูครับตามองนมไม่พอปากเหมือนอยากกินอีกแล้วก็ที่ฉบับนี้ถูกพูดถึงมากเลยคือเรื่องชุดคือชุดเนี่ยก็ถูกปรับลวดลายบนชุดให้มีหัวนมซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะว่าจะทำเป็นหัวนมมาทำไมการปรากฏตัวของ Batman เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่มีความลึกลับอะไรเลยคือนึกอยากจะปรากฏตัวมายืนโต้งๆอยู่ในกลางงานก็รู้ว่าโอเคเดี๋ยวกูจะมาจับมิสเตอร์ฟรีซนะทุกคนรู้แล้วว่ากูมายืนแม่งอยู่บนเวทีนะแล้วก็แบบไปยืนร้องข้างอะไรแบบนี้คือ Batman มันต้องเป็น character แบบลึกลับหน่อยแบบว่าไม่ได้มาปรากฏตัวง่ายๆปรากฏตัวมาเฉพาะตอนมีปัญหาแอบปรากฏตัวหรืออะไรแบบนี้ก็คือวิสัยทัศน์ของผู้กำกับมันคนละแบบกัน ยิ่งภาค Batman and Robin เนี่ยก็คือ โรบินมีทั้งโรบินและแบทเกิร์ลแบบเต็ม steam เลย มันเลยทำให้ซีนของ Batman เนี่ยคือยิ่ง drop ลงไปอีก เพราะว่าต้องมีพื้นที่ให้อีกถึง 2 ตัวละคร แล้วโรบินกับแบทเกิร์ลก็แนวเด็กๆอ่ะแบบเก๋าซ่าก็ต้องมี Batman เป็นพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ mood and tone หนัง มันเปลี่ยนไปเลยโดยสิ้นเชิง จุดเด่นอีกอย่างของ Batman ฉบับนี้เนี่ย คือมันจะมีซีนที่โชว์การแต่งกายก่อนที่จะออกปฏิบัติงาน ก็คือจะมีหยิบอุปกรณ์ใส่เข็มขัดโชว์สัญลักษณ์ โชว์ชุดเกราะรองเท้า อะไรต่างๆ ก็พอเข้าใจได้ แต่โชว์ตูดเนี่ยคืออะไร เอาดึงใส่หน้ากูอีกเอาเข้าไป อันนี้แซวขำๆนะครับ เพราะว่าเห็น Batman ฉบับนี้เนี่ยเขามีขายจุดนี้ด้วย แต่ถึงยังไงก็ตามในภาพรวมของหนังเนี่ย เอาจริงๆก็มีความ entertain อยู่พอใช้ได้นะครับ ก็คือ หนังขายฉากแอคชั่น มากกว่าไปขายด้านอื่นแทน มันก็พอดูสนุกอยู่นะในสมัยเด็กๆที่ดู แต่พอมาดูตอนนี้ก็เฉยๆ แล้วฉบับต่อมาครับ ก็คือฉบับที่เชื่อว่าอยู่ในใจหลายๆคน แล้วก็ ยกให้ฉบับนี้เป็นฉบับตำนานของมนุษย์ค้างคาวอย่างแท้จริง นั่นคือ Batman ฉบับคริสโตเฟอร์โนแลนที่มีคริสเตียนเบล รับบทเป็นบรูซเวย์นและ Batman ถึง 3 ภาคด้วยกัน ก็คือ Batman Begins The Dark Knight แล้วก็ The Dark Knight Rises จุดเด่นของ Batman ฉบับนี้ที่ผมสัมผัสได้นะคือ มันเป็น Batman ฉบับที่ใช้เหตุและผล อธิบายความเป็น Batman หลาย ๆ อย่างได้สุดยอดมาก สุดยอดยังไงก็คือว่าตัว Batman เนี่ยเอาจริงๆถ้าเรามาดูในโลกของความเป็นจริงนะใครแม่งมันจะมาใส่ชุดมนุษย์ค้างคาวมานั่งปราบเหล่าร้ายวะในฉบับคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยเขาอธิบายทุกอย่างไว้หมดเลยแล้วเรามาเริ่มที่ว่าทำไมบรูซถึงต้องเลือกที่จะเป็น Batman เพราะว่าบรูซเนี่ยเขาตกลงไปในบ่อน้ำแถวบ้าน ซึ่งบ่อน้ำแถวบ้านเนี่ยมันมีถ้ำค้างคาวอยู่ข้างใน นะด้วยความที่เขาเป็นเด็กเขาก็เลยเกิดความกลัวเมื่อได้เห็นค้างคาวพวกนี้ มันก็เลยเป็นภาพติดตาเขามาตลอด แต่ในสุดท้ายเขาก็เอาชนะความกลัวตัวเองได้ แล้วก็ในเมื่อเขาเคยกลัวค้างคาว ก็ถึงเวลาที่เหล่าร้ายจะต้องกลัวค้างคาวบ้าง ก็คือกลัวตัวเขาเองแน่นะครับมันมีเหตุผลคอยกำกับอยู่ แล้วประเด็นถัดไปก็ทำไม Batman ถึงวาร์ปได้ทำไมเขาถึงสามารถหายตัวไปต่อหน้าตาได้ มีทักษะการต่อสู้ก็คือว่าเพราะเขาเนี่ยไปฝึกวิชาอยู่กับพันธมิตรแห่งเงาหรือ League of the Shadow ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีทักษะการต่อสู้แบบนินจา มีทักษะการ ล่องหน มีความอดทน มีความว่องไวในการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมันก็เป็นเหตุผลว่า Batman มีวิชาเหล่านี้ได้ยังไงทำไมต้องมีหน้ากากเพราะว่าหน้ากากเนี่ยเอาไว้ใช้ป้องกันได้นะครับกันกระสุนกันกระแทกและยังช่วยปกปิดตัวตนด้วยอันนี้สำคัญก็คือปกปิดตัวตนเพื่อไม่ให้คนใกล้ตัวเราเนี่ยเกิดอันตรายเพราะว่าถ้าใครรู้ว่า เราบรูซเวนเป็น Batman เงี้ยคนใกล้ตัวบรูซเวนก็จะมีอันตรายพูดถึงสัญลักษณ์ก็คือ Batman เป็นสัญลักษณ์ที่ไม่มีวันตายเพราะว่าคนใส่หน้ากากจะเป็นใครก็ได้มันเป็น symbol มันเป็นสัญลักษณ์ซึ่งใครจะมาสืบทอดก็ได้นะครับเพราะบรูซเวนก็ไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าซึ่งในการ์ตูนก็มีผู้สืบทอดหลายคนอยู่มาถึงด้านชุดครับชุดเนี่ยคือภาคเนี้ยคือ เรียกว่าชุดไม่มีความแฟนซีเลยเรียกว่า ไม่ได้สวยงามคือเป็นชุดที่เน้นใช้งานล้วนๆอย่างชุดเกราะเนี่ยก็คือไม่ใช่ชุดเกราะที่กันได้ทุกอย่างคือมันเป็นชุดที่สามารถกันอาวุธทิ่มแทงได้แล้วก็กันกระสุนได้บางชนิดถ้าเป็นพวกลูกซองที่โดนยิงจังๆก็กันไม่อยู่หรือถ้าแผ่นเคฟล่าหลุดก็สามารถโดนมีดโดนปืนได้เนี่ยคือมันเป็นอะไรที่สามารถจับต้องได้จริงหัวของ Batman อย่างเงี้ยคือถ้าเป็นฉบับเก่าๆเงี้ยหัวมันจะติดหน้ากากเนี่ยมันเป็นส่วนหัวทั้งอันซึ่งหัวเนี่ยมันจะติดอยู่กับตัวเวลาจะหันหน้าทีเนี่ยมันก็ต้องขยับทั้งตัวนะครับจะหันหัวซ้ายทีตัวก็ต้องหันซ้ายด้วยโดยเฉพาะเรื่องคอเนี่ยคือถ้าคอในภาค The Dark Knight เนี่ยมันไม่ได้ถูกปรับปรุงเนี่ยเวลาเราเห็น Batman กดไลค์ครับเราก็จะได้เห็นแบบนี้ นะถ้าเป็น Batman ฉบับคริสโตเฟอร์โนแลนก็จะหันหน้าเงยหน้าซ้ายขวากดไลค์ได้หมดนะโดยที่ตัวยังอยู่กับที่นะมาถึงเรื่องผ้าคลุมครับทำไมต้องมีผ้าคลุม ผ้าคลุมเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจาก Batman เนี่ยจะต้องกระโดดข้ามตึกหรือเล่นกับที่สูงเยอะว่างั้นเถอะเขาก็เลยต้องมีผ้าคลุมซึ่งผ้าคลุมเนี่ยก็เป็นผ้าคลุมพิเศษที่เมื่อโดนกระแสไฟฟ้าแล้วเนี่ยซึ่งกระแสไฟฟ้าเนี่ยมาจากถุงมือเขาก็จะเอาปล่อยกระแสไฟฟ้าจากถุงมือเนี่ยไปที่ผ้าคลุมชนิดพิเศษทำให้ผ้าคลุมเนี่ยแข็งตัวเป็นปีกเหมือนเครื่องร่อนช่วยทรงตัวได้ซึ่งหลายๆฉากเราจะเห็นได้ประโยชน์จากผ้าคลุมเยอะมากครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆของ Batman เนี่ยก็มีผู้เชี่ยวชาญอย่างลูเซียสฟ็อกเข้ามาช่วยด้วยนะครับไม่ได้เหมือนภาคเก่าๆที่มันจะมีแต่บรูซเวนกับอัลเฟรด2คนที่ช่วยกันสร้างนะครับซึ่งมันก็จะดูเกินจริงไปนิดนึงสามารถสร้างรถ Batman แปลกๆได้มันสามารถสร้างเครื่องยิงสลิงได้อะไรแบบนี้ซึ่งภาคนี้ก็มีลูเชียสฟ็อกเข้ามาช่วยเสริมเหตุผลตรงนี้สังเกตนะครับว่าตั้งแต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดไม่เคยมีหนัง Batman เรื่องไหนอธิบายขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับนั่นเลยทำให้ฉบับคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยเป็นฉบับที่ใช้เหตุและผลในการอธิบายได้ดีมากๆนะครับทำให้ตัวละคร Batman เนี่ยสมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับสามารถ จับต้องได้มากขึ้นนะครับแต่ว่า ในฉบับนี้เนี่ยมันก็ยังคงความแฟนซีอยู่เหมือนกันก็คือเรื่องการวาร์ปของ Batman ที่นะครับเดี๋ยวหายไปต่อหน้าต่อตาเลยเงี้ยซึ่งมันเป็น character ของเขาก็พอเข้าใจได้แต่ว่ามันก็มีเหตุผลรองรับว่าโอเคเขาไปฝึกวิชามาแล้วซึ่งเขาสามารถทำเรื่องเหล่านี้ได้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขาอยู่เหนือกว่าคนอื่น
สำหรับตัว Batman ฉบับเนี้ยผมว่ามันคือฉบับที่พอดีแล้วก็ลงตัวที่สุดเลยนะครับทั้งด้านการใช้สมองไหวพริบมีความโหดทั้งทางด้านบุคลิกที่สามารถข่มขวัญเหล่าร้ายได้ด้วยน้ำเสียงที่โทนต่ำใบหน้าที่เย็นชา ดูดุดัน ทักษะการต่อสู้ที่โดดเด่น แฝงด้วยความเป็นแฟนตาซีในการหายตัวไปมา เนียนไปกับสิ่งแวดล้อมเหมือนนินจา อุปกรณ์เครื่องมือทุกอย่างครบเสริมบุคลิกของ Batman ทุกอย่างที่ออกแบบมาเนี่ยจะเน้นการใช้งานมากกว่าที่จะดีไซน์ให้มันเป็นเหมือนค้างคาวให้มันดูสวยๆเหมือนฉบับเก่านะฮะนับว่าเป็นฉบับที่มีความเป็น Batman อยู่ค่อนข้างครบ แถมยังมีตัวร้ายเก่งๆที่สมน้ำสมเนื้อคอยมาพิสูจน์ฝีมือของ Batman ทำให้ภาพรวมของฉบับเนี้ยเรียกได้ว่าลงตัวสุดๆ แล้วก็เป็นตำนานไปอีกนานแสนนานเลย
แล้วก็มาถึงฉบับล่าสุดนะครับที่เพิ่งโบกมือลาไปนะครับก็คือ Batman ฉบับเบน เอฟเฟล็กที่มีแซ็ก ชไนเดอร์เป็นผู้กำกับก็คือ Batman ฉบับเบน เอฟเฟล็กเนี่ยปรากฏตัวในเรื่อง Batman v Superman Dawn of Justice แล้วก็ Justice League เมื่อพูดถึง2เรื่องนี้ครับไม่ว่าจะพูดเรื่องนี้กี่ทีก็ตามนะผมก็จะคอยพูดแบบเดิมๆว่าถึงแม้ว่ามันจะมีประเด็นด้านคำวิจารณ์ว่ามันไม่ดียังไงหรือมีข้อเฮ้ยมันไม่ดีอย่างงู้นมันไม่ดีอย่างนี้มันไม่มีเหตุผลมันการใช้ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม Batman ฉบับเนี้ยผมว่ามันก็คือส่วนที่ดีที่สุดของหนังเรื่องนี้อยู่ดีมันไม่ใช่ส่วนที่แย่น้อยที่สุดนะครับมันคือส่วนที่ดีที่สุดจริงๆผมคิดแบบนั้นนะซึ่งสวนทางกับ Justice League ในฉบับที่ฉายลงภาพยนตร์เลยเพราะว่า Justice League ฉบับเวอร์ชันที่ฉายลงภาพยนตร์เนี่ยคือเวอร์ชันที่แย่ในทุกๆด้านนะครับจนกระทั่งมีฉบับ Snyder Cut ขึ้นมาเนี่ยโอเคฉบับเนี้ยโหก็ทำให้ภาพลักษณ์ของ Batman ของ Ben Affleck เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับยังโดดเด่นอยู่ดีได้กู้หน้าคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ Batman 2ภาคใน2ภาคเนี้ยผมถือว่าดีมากๆด้วยในฉบับของ Ben Affleck
Batman ฉบับนี้เนี่ยเป็นฉบับที่น่ากลัวที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นฉบับที่แบบใช้พลังกายล้วนๆใช้หมัดรุ่นๆ คืออัดเหล่าร้ายแบบไม่ยั้งมือด้วยความรุนแรงความดุดันถึงขนาดกล้าแหกกฎเหล็กของ Batman ทุกฉบับเลยคือห้ามฆ่าปืนก็ใช้ด้วยเป็นฉบับที่ไม่ต้องมีบุญใดๆเลยมีแต่บู๊ที่โคตรสุดโต่งไปเลยนั่นเพราะว่าเขามีปมในใจฮะมี Batman ฉบับนี้เนี่ยจะมีปมฝังลึกในจิตใจที่ หนังอาจจะไม่ได้อธิบายอย่างชัดเจนแต่เอาเป็นว่าคือ Batman ฉบับนี้คือกูไม่เอาเหล่าร้ายแล้วอะคือกูจะต้องจัดการพวกมึงให้หมดอะไรประมาณนี้อุปกรณ์เครื่องมือก็เยอะแต่เขาก็ไม่ได้ สักแต่บู๊อย่างเดียวนะเขาก็ยังเป็นคนที่ มองเกมขาดวิเคราะห์ศัตรูได้เขายังมองได้เลยรู้เลยว่าซูเปอร์แมนเนี่ยเป็นภัยอีกทั้งยังคอยเป็นถังเงินให้เพื่อนๆคอย support อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ
แล้วก็เป็น Batman คนแรกนะครับที่ได้จับสเกลที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมใหญ่ขึ้นกว่าการ จากผู้ร้าย เหล่าร้ายที่เป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยเพราะว่านี่คือ Batman ที่ได้สู้กับซูเปอร์แมนได้สู้กับพวกสมุนต่างดาวอย่างสเตปเพนวูฟอย่างเงี้ยได้รวมทีมเหล่าเมตาฮิวแมนวันเดอร์วูแมนเดอะแฟลชอควาแมนไซบอร์กเป็น Batman อีกฉบับหนึ่งที่น่าสนใจแต่ว่าเนื่องจากดราม่าที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้เบน เอฟเฟกยอมทิ้งบทนี้ไปนะครับซึ่งตัวเขาเองก็แอบน้อยใจนะเพราะว่า feedback หนังมันไม่ค่อยดีครับอันนี้ผมก็แอบไม่ค่อยเข้าใจนิดนึงว่าถึงแม้ feedback หนังมันไม่ดีแต่คนน่ะชมเขาเยอะนะชม Batman ในฉบับของเขาเนี่ยเยอะมาก
ส่วนเรื่องของชุดเนี่ย Batman ฉบับเนี้ยก็เป็นฉบับเดียวที่ใช้ชุดเป็นสีเทาที่คล้ายๆกับฉบับในการ์ตูนนะแต่ว่าตัดกางเกงในออกเพราะว่าในยุคสมัยเนี้ยเอาจริงๆยังไงมันก็ไม่ควรมีกางเกงในเอาไว้ข้างนอกนะส่วนพอมาใน Justice League เนี่ยมันก็ยังมีความสีเทาแต่ว่ากลายเป็นเทาเข้มเป็นเทาที่เข้มมากออกสีดำเลยแหละ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Batman ในแต่ละฉบับเป็นยังไงบ้าง สำหรับ Batman เวอร์ชัน Vampire Twilight เนี่ยของโรเบิร์ตแพตตินสัน ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งฉบับที่น่าสนใจว่าเขาจะตีความออกมายังไงนะครับซึ่งดูจากชุดแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างคล้ายกับชุดในฉบับเกมที่เป็นภาค Arkham Knight ด้วยซ้ำซึ่ง character ของ Batman ฉบับนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องไปลองดูในโรงภาพยนตร์กันนะส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปหน้าเราจะชวนคุยเรื่องอะไรอีกก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ